พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Royal Enfield ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์2รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Hunter 350 Sport Classic เครื่องยนต์สูบเดียว 350 cc และ Shotgun 650 รถ cruiser ขนาด 650 cc ในแบบ 2 สูบเรียง ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงกลางปีนี้ หรือไม่เกิน 3 เดือนนับจากนี้ไป นี่คือภาพของรถทดสอบที่ถูกจับได้บนถนนอินเดีย โดยสื่อมวลชนที่นั่นได้มีการรายงานข่าวครับว่า มันคือสปอร์ตคลาสสิกเครื่องยนต์สูบเดียว พื้นฐานเดียวกันกับรุ่นของ Meteor 350 โดยมีรูปแบบดีไซน์ในสไตล์ของสปอร์ตคลาสสิกซึ่งจะแตกต่างจาก Meteor 350 ที่เป็น cruiser สังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่าถังน้ำมันมีการออกแบบใหม่ เบาะนั่งตอนยาว บังโคลนท้ายตัดสั้น แล้วก็มีท่อไอเสียที่แตกต่างไปจากเดิม รวมถึงปลอกยางหุ้มแกนโช้คอัพหน้าที่แตกต่างไปจาก Meteor 350 มันคือโมเดลที่ 2 ของบล็อกเครื่องยนต์สูบเดียว 350 cc ที่จะมาขายควบคู่กัน ซึ่งขณะนี้สื่อมวลชนอินเดียยังไม่แน่ใจครับว่าจะใช้ชื่ออะไรกันแน่ ระหว่าง Hunter Sherpa Roadster หรือ Interceptor 350 จากกระแสข่าวยืนยันกันเข้ามาครับว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงกลางปีนี้ และจะมีราคาที่ถูกกว่า Meteor 350 เล็กน้อย ปัจจุบันนี้นะครับ Meteor 350 มี 3 แบบให้เลือกก็คือ Fireball 150,000 บาท Stella 155,000 บาท Supernova 159,500 บาท ดังนั้นราคาตัวใหม่ของ Royal Enfield Hunter 350 หรือ Interceptor 350 คันใหม่ จะมีราคาอยู่ระหว่าง 140,000 ถึง 150,000 บาท ซึ่งจะถูกกว่า Meteor 350 ประมาณ 10,000 บาทครับ พื้นฐานเครื่องยนต์ของ Meteor 350 นั้นเป็นแบบ4จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์ว 349 cc ให้พลังสูงสุด 20.4 แรงม้าที่ 6,100 รอบต่อนาที มี balancer ช่วยในการลดแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ ลูกสูบเคลือบผิวพิเศษ แรงบิดสูงสุด 27 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที มาลุ้นกันดูครับว่าเจ้า Hunter 350 Sport Classic ตัวใหม่ หรือ Interceptor 350 นั้นจะเปิดตัวออกมาแล้วโดนใจคนไทยหรือไม่ รุ่นที่ 2 ของ Royal Enfield ที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ นั่นก็คือ Shotgun 650 นี่คือชื่อรุ่นใหม่ที่มีการจดทะเบียนในอินเดีย และสื่อมวลชนที่นั่นได้มีการรายงานข่าวครับว่า มันคือ Cruiser 650 cc รุ่นใหม่ ที่จะมาขายควบคู่ไปกับ Interceptor 650 และ Continental GT 650 นั่นเอง จากภาพนี้ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่ามันคือ cruiser รุ่นใหม่อย่างชัดเจน 100% เพียงแต่ว่า ชื่อรุ่นของมันนั้นยังไม่ทราบได้อย่างแน่นอนครับว่าจะใช้ชื่ออะไร ถ้าเป็นชื่อตามที่ได้มีการรายงานข่าวก็คือ Shotgun 650 นั้นต้องบอกเลยครับว่ามันมีความโดดเด่น สวยงาม และมีความเท่แตกต่างไปจาก Interceptor 650 รุ่นยอดนิยมในขณะนี้ ความแตกต่างที่เห็นชัดก็คือเรื่องของถังน้ำมันดีไซน์ใหม่ Upside Down หน้าที่แตกต่างจาก Interceptor 650 หรือ Continental GT 650 ที่ใช้แบบ Telescopic ธรรมดา นับเป็นการเจาะตลาด cruiser ขนาดกลางที่ต้องถือว่า ไม่มีคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดในขณะนี้ เหมือนเช่นที่ Interceptor 650 และ Continental GT 650 เจาะเข้ามาในตรงจุดที่รถญี่ปุ่น รถยุโรปหลายค่าย ไม่มีสินค้าออกมาต่อสู้ด้วย อีกทั้งยังมีราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ โดนใจคนไทยเป็นอย่างมาก ดังนั้น Interceptor 650 ที่วางราคาอยู่ในขณะนี้ก็คือรุ่น Standard 223,800 บาท รุ่น Custom 226,000 บาท Special 229,100 บาท ส่วนรุ่น Continental GT 650 นั้น รุ่น Standard วางราคา 232,300 บาท รุ่น Custom 235,200 บาท Special 237,500 บาท ก็จะเห็นว่าตัว Continental GT 650 นั้นมีราคาแพงกว่า Interceptor 650 ประมาณเกือบๆ 10,000 บาท ดังนั้นการเปิดตัวของ Shotgun 650 หรือ Cruiser ตัวใหม่ จะมีราคาที่แพงกว่าทั้ง 2 โมเดลที่ว่าไว้ สืบเนื่องจากว่ามันถูกวางตำแหน่งไว้ที่สูงกว่านั่นเองครับ ชัดเจนก็คือการมี Upside Down หน้า เป็นตัวบ่งบอกว่ามันนั้นจะมีราคาที่สูงกว่าทั้ง 2 โมเดล ในขณะที่เครื่องยนต์นั้นเหมือนกันครับ 2 สูบเรียง Single Overhead Camshaft เพลาข้อเหวี่ยงแบบ 270 องศา ระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมันเครื่อง ปริมาตรจริงอยู่ที่ 648 ซีซี ให้พลังสูงสุด 47 แรงม้า ที่ 7,250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 52 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาที จุดเด่นของบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือ แรงบิดจะมาถึง 80% ที่รอบต่ำเพียงแค่ 2,500 รอบต่อนาทีเท่านั้น นอกจากนี้แล้วยังมี Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระชากของเครื่องยนต์ในขณะเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ คาดได้ว่าราคาค่าตัวของมันนั้น จะอยู่ที่ประมาณ 240,000 ถึง 250,000 บาทครับ ย้ำนะครับว่าราคาของเจ้า Shotgun 650 Cruiser ตัวใหม่ จะมีราคาอยู่ที่ระหว่าง 240,000 ถึง 250,000 บาท เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ